ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเป้เป้ TVMafia ในวันที่ 6 นะครับพฤษภานะครับ 2559 เวลาเที่ยงเที่ยงแดดร้อนๆเนี่ยแหละ ร้อนมากวันนี้ครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่ติดตามผมทาง YouTube อยู่ทุกท่านนะครับ โอเคครับ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีเซตจอย PS2 หรือ PlayStation 2 นะครับ ให้เล่นกับ FIFA online 3 นะครับได้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าคือไม่ใช่ทรงนะ ไม่ใช่ทรงมันนะ ไม่ใช่หมายถึงว่าทรง PS2 นะ หมายถึงว่าเป็นจอย PS2 จริงๆอ่ะจอยแท้อ่ะนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ก่อนอื่นก็นี่ครับ ต้องมีโปรแกรมตัวนี้ก่อนเลยนะครับ x360ce นะครับ ที่ผมใส่ 32 ไว้เนี่ย คือมันเป็น 32 บิต ผมกลัวลืมนะครับ เพราะมันมีตัว 64 บิตอีกตัวหนึ่งนะครับ ไอตัว 64 บิตผมก็ไม่รู้มันก็เอาไว้เซตใช้กับเกมที่มันเป็น 64 บิต แต่ตัวนี้ผมก็นี่แหละ มา FIFA Online 3 มันเป็น 32 บิต ก็เลยใช้ 32 บิตเซตนะครับ ถ้าเป็น Windows 10 7 ขึ้นมานะครับ จนถึง 10 ก็คลิกขวา แล้วก็เข้าที่ Open File ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น XP แต่โอ้โห XP ไม่น่าจะมีใครใช้แล้ว แต่ถ้าเกิด XP ก็เข้าที่ Property แล้วก็มาหาข้างล่างนี่แหละมาเนี่ยอันนี้มั้งอ๋ออันนี้หรือเปล่าอันนี้เนี่ยตรงเนี้ยนะครับผม แต่เข้าทางนี้แล้วกันนะครับ Open File ตรงนี้นะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับพอเข้ามาก็จะได้มาหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็แตกไฟล์จากโปรแกรมตรงนี้นะครับผม แตกดึงมันเข้ามาไว้ในนี้ครับผม แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ เปิดมันขึ้นมาเลยนะครับ ก็การเซตแบบนี้นะครับ เล่นได้ทุกอย่างนะครับ เล่นท่ายิงชิป ยิงโค้ง ปั่นฟรีคิกเล่นได้หมดอะยกเว้นพิมพ์ภาษาไทยอย่างเดียวนะครับ แต่แนะนำว่าขอให้เป็นจอยแท้ดีกว่านะครับ อย่าไปซื้อของก๊อปมาเล่นเลย ถ้าซื้อของก๊อปก็ไปใช้ของก๊อปดีกว่า ก็คือแบบไปซื้อจอย USB ธรรมดามาเล่นดีกว่านะครับ ถ้าไหนๆก็หรือไม่ก็คนที่มีแบบจอยอะไรอะ PS2 แท้อยู่แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อจอยใหม่มาเล่น FIFA Online เอาครับ โอเคก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นตรงนี้ขึ้นมา คือมันไม่มีไฟล์X input ตัวเนี้ยเราก็สร้างขึ้นมาเลยกดตรงนี้นะครับปุ๊บ คลิกเข้าไปมันก็จะถามแป๊บหนึ่งคอมมันช้ามากเลยวันนี้เนี่ยมันจะขึ้นหน้านี้มาให้ติ๊กตรงนี้ข้างล่าง แล้วก็โอเค next เลย next ไปนะครับผม รอมันเดี๋ยวมันจะขึ้น2รอบอ่ะมันจะขึ้น2รอบ แล้วก็ finish ไป แล้วคราวนี้มันก็จะมาอีกรอบหนึ่งเราก็ คลิกไปอีกนะครับ ถ้ามีเสียงเข้าไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนมา โอเคนะครับแล้วก็ finish อีกหนึ่งรอบ โอเค เนี่ยมันขึ้นอะไรไม่รู้เนี่ยอะไรวะ เอาใหม่ดิ อ้าวมันไม่ขึ้นวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมไปเช็คไอ้นี่ก่อนว่าจอยมันเข้าหรือเปล่า สักครู่นะครับ เข้าไปดูปันนี้ มันก็เข้านี่นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับลองก่อน มันก็เข้านะแต่ทำไมมัน detect จอยไม่ได้วะ แป๊บหนึ่งนะครับผม ไม่ยากไม่ยาก คือประมาณว่าผมติดตั้งไปแล้วมันเลยติดตั้งซ้ำไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผม ลบใหม่ดีกว่า เหมือนผมติดตั้งไปแล้วมั้งมันเลยติดตั้งไม่ได้หรือยังไงเนี่ยแหละ เอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็ลองรันแอดมินดูตรงนี้ดูนะครับ โอเค ไปต่อไปต่อ เนี่ยนะทำมันเกินเมื่อกี้นี้แหละ ปุ๊บ โอเค นะครับผม ก็ finish อีกหนึ่งรอบ แล้วก็ไปอีกหนึ่งรอบ ขึ้นมาละ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือที่มันขึ้นมันไปขึ้น Control 2ก็ไม่ต้องสนใจมันของผมมันใช้เป็นตัวแปลงอย่างนี้นะ ผมก็ลืมบอกตั้งแต่แรกก็คือมันต้องมีตัวแปลงก่อนนะแปลงหัวจอย PS2 เป็น USB แบบนี้ของผมมันใช้ตัวแปลงแบบนี้มันก็เลย ขึ้นสีเขียวทั้งสองฝั่งเลยนะครับเสียบจอย2มันก็สามารถนำไปเล่นเกมอื่นได้เลย แล้วก็ ปิดไป นะครับ แล้วก็มาเซตปุ่มให้มันตรง เราก็กดที่จอยเราก่อนว่าปุ่มมันตรงไหมเนี่ย อย่างเงี้ย ผม กดปุ่มล่างเห็นไหมมันขึ้นปุ่มบน ผมกดปุ่มบนมัน ลงปุ่มล่างนะครับ เราก็ต้องมาเซตให้ตรง วิธีเซตง่ายๆครับทำตามนี้นะครับ ก็อย่างอันนี้ปุ่มล่างใช่ไหมมันขึ้นตรง button 7นะครับ button 7ตรงนี้ เราก็คลิกตรงนี้ นะครับปุ๊บนี่แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ อ่านอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันจะกระพริบแดงๆนี้ขึ้นมาแล้วก็กดตามตำแหน่งของจอย นะครับ แล้วคราวนี้ช่องว่างนี้มันจะหายไป เราก็คลิกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ กดที่จอยนะครับ ถ้าคนที่เล่นไอ P อะไรนะ PES อ่ะ2016อ่ะมันก็จะเซตจอยคล้ายๆกันแบบนั้นแหละ แล้วคราวนี้มาทำ อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ คลิกที่จอยคลิกที่จอยก่อนอันนี้ button 6นะครับ เลือกอันนี้แล้วก็คลิกปุ่มบน อันนี้ก็ทำเหมือนกัน คลิกปุ่มล่าง คราวนี้ คราวนี้ปุ่มเนี่ยปุ่มอะไรปุ่มนี้มันตรงแล้ว ถ้าไม่ตรงก็ทำเหมือนกันนะครับ คราวนี้มันตรงเนี่ยอย่างเงี้ยผมเนี่ยมันตรง แต่อย่างเงี้ยไอเดล็อกขวาเนี่ย มันไม่ตรงนะครับ มันไม่ตรง ผมอย่างผม โยกบนโยกลงล่าง โยกลงล่างมันไปขวานะครับ เราก็มาเซต ปุ๊บเนี่ย โยกขวาตัวเดียวนะครับเซตตัวเดียวครับ โยกไม่ตรงเอาใหม่ ถ้าโยกไม่ตรงมันจะเป็นแบบนี้แหละ ต้องโยกตรงๆนะ ไม่ตรงอีกอะ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ อันนี้เซตอันนี้ก็ได้เซตฝั่งไหนฝั่งหนึ่งอะ ปุ๊บ ตรงละเนี่ยเซตฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเนี้ยมันก็จะตรงละตอนเนี้ยตรงละ กดได้ไหมกดเนี่ยปกติ นะปุ่ม start ปุ่ม back ปุ่มอะไร นะครับ D-pad กดได้คราวเนี้ย พอได้ตามนี้เราเซฟเลย เซฟหนึ่งทีนะครับรอมันเซฟก่อน โอเค โอ้เพื่อนผมใจดีมากเลยหันพัดลมมาให้ด้วย เซฟผมไปกดเซฟซ้ำอีก โอเค นะครับผม หลังจากแล้วก็ปิดไปเลยแล้วคราวนี้ก็ไปเข้า FIFA เลย ก็เข้า FIFA มันใช้เวลาสักครู่นึงผมขอพักวิดีโอไปแป๊บหนึ่งนะครับไปเจออีกทีกันตรงหน้า FIFA กันเลยดีกว่า ครับเราก็มาอยู่กับหน้า FIFA online 3ผมปิดกาลิน่าไปก่อนโอเค เปิดขึ้นมาใหม่วะ เห็นไหมเดี๋ยวผม ไม่มีขาตั้งไมค์ด้วยโอเค เห็นไหมอ้าว เป็นไรเล่นไม่ได้วะ งานเข้า ขอเช็ค การบังคับสักครู่นะครับ อ้าวก็ได้อ้าวก็ถูกต้องนี่นะ แล้วทำไมบังคับไม่ได้อะ เข้าสนาม โอเค โอเค ไมค์ก็ไม่ค่อยดี เสียง โอเค นะครับ นี่นะครับก็ เนี่ยวิ่งโยก นะครับเล่นท่าสำคัญมากเลย บางคนถามมาเล่นได้ไหม นี่ครับ หยุดก่อนสิ เกี่ยวอะไรกับเลซี่ซันเชสวะเนี่ย โอเค นี่นะครับเห็นไหมเล่นได้ปกติ เล่นได้ปกติเห็นไหม ปั่นได้ไหมปั่นได้ไหม ปั่นนี่ปั่นได้เห็นไหม ก็ นะครับใช้ได้ปกติก็คือมันก็ใช้ได้ดีอ่ะ ผมก็เล่นตอนนี้ใช้จอย คือยังไงอะตอนนั้นคือจำที่ผมถ้าคนที่ติดตามดูผมอยู่อะจะจำที่ผมซื้อจอยไอซอง Xbox อะมาได้แล้วคราวเนี้ยใช้แล้วมันไม่เข้ามืออะมันไม่ถนัดเพราะผมเล่นในแนวไอเกมคอนโซลมาก่อนไงเล่นพวก PS2 พวกอะไรมาก่อนมันถนัดจอยนี้คือจะพยายามใช้เวลาปรับตัวเพื่อที่จะแบบ จะไปใช้กับจอย Xbox แท้คือมันก็ไม่ได้ไง แล้วคราวนี้ก็เลยแบบอ่ะ ตัดสินใจมา แล้วก็ไม่มีใครทำคลิปสอนเลยนะก็ต้องแบบ มางมมาเองอ่ะก็เลย คิดว่ารู้แล้วก็น่าจะนำมาเผยแพร่ต่อคิดว่าน่าจะมีประโยชน์อ่ะ กับคนที่แบบนะไม่มี คือต้องการใช้จอยดีๆอ่ะคือแบบคือจอยดีๆไอเดล็อกดีๆปุ่มดีๆ แบบจอยแท้อะแต่คือแบบไม่อยากไปเสียตังค์แพงมากใช่ไหม อย่างจอย PS2 แท้มันก็ตอนนี้ที่ผม รู้มามันก็แล้วแต่คนหาแพงหาถูกนะแต่ตอนนี้บางที่มันก็700บางที่ก็600แล้วแต่ นะครับแต่มันก็อยู่ระดับเนี้ย นะ ซื้อหรือไม่ถ้าคนที่มีจอยอยู่แล้วมันก็โอเคไง นะครับก็ซื้อ จอย PS2 แท้1ตัวเงี้ย700ซื้อสายแปลงอยู่มา150ประมาณนี้ไม่เกิน200หรอกก็